งับยากนิด
ดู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  ดูง่ายสำเร็จไหม ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
นี่ไง
ง่ายนี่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 
โหเป็นเยลแบบ
นี่ดูดูเห็นไหม ไม่เห็นนะนี่นี่ นี่ อ่าลองแต่นี่ครั้งนี้มันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตักให้ดู
อืมนี่ครับ
เดี๋ยวเอาซีกนิ้วกัน
นี่ครับ
ตักเป็นเยลกันนะ
เดียวครับ มันรสชาติของนี่
โอ้ <laughs> แบบเป็นวุ้นเลยเนี่ย
รสชาติของมันอ่ะ
เป็นวุ้นเลย
เป็นกำลังกินได้ไง
ทีนี้จะมากินยังไงเดี๋ยวชิมรสลองชิมรสชาติเปล่าๆก่อน
เป็นไง
อืม
เป็นไง
มันก็จะออก